แป๊บๆ ก็เข้ากลางเดือนอีกแล้วหญิง จนว่าธันวาแล้วบ่ทันลดน้ำหนักได้อยู่ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เฮาก็สิไปเข้าแถวร่วมมีตติ้งกันนะคะ ทั้งบริษัทเลย แต่ว่าวันที่ 28 เดือนธันวานี่นะคะ บริษัทฉันก็สิจัดกิจกรรมกีฬาสีแล้วก็กินเลี้ยงปีใหม่หญิง มื้อนี้ก็เลยจะมีการมอบธงสีประจำให้ประธานแต่ละคณะสีนะคะ แต่มันสีหลายสีแล้วข้อยก็เวียนหัวเด้นี่ นี่ก็สิเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของพนักงานที่มาเข้ากิจกรรมยามมื้อเช้าทุกๆ วันจันทร์เด้อ
ขอเสียงสีม่วงหน่อยค่ะ
เป็นไดล่ะคณะสีฉันหญิง ฉันอยู่สีม่วงเด้อปีนี้ จากนั้นก็สิเป็นการสัมภาษณ์ประธานสีแต่ละคณะสีนะคะ เขาก็สิออกมาเว้าคำขวัญประจำสีของเจ้าของมีแบบใดมาพรีเซนต์แน่ ประธานสีเขียวก็ถอดเสื้อเห็นแต่หัวนมโชว์ไปเลยสิคะ บ่ได้เด้แบบนี้ ต้องถอดโส่งนำเด้
A few moments later.
หลังจากโชว์ขนหัวนมไปแล้วนะคะ จากนั้นเพิ่นก็สิขนทีมงานเพิ่นมาโชว์ท่าประกอบเพลงจ้า
เดี๋ยวของเดียวทั่วหน้า ดาวเด่นการกีฬา ทุ่งหน้าฟ้าไทย
ถัดมาก็เป็นสีน้ำเงินเพื่อมาโปรโมททีมเจ้าของนะคะ ว่าเตรียมโตแบบใดกันบ้าง คำขวัญสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ นี่ก็เป็นทีมคณะสีน้ำเงินจ้า หันมาเบิ่งประธานสีม่วงของฉันแน่จ้า คิดบ่ออก คิดบ่ทัน เพิ่นว่าคิดสดๆ เลย มาฟังเสียงพลังสีม่วงกันหญิง
สโลแกนของเราค่ะ
จากนั้นก็เป็นการมอบธงให้กับประธานแต่ละคณะสีเนาะ ตบท้ายด้วยเจ้านายมากล่าวคำทักทายเล็กน้อยกับพนักงานจ้า
ที่ทำให้เราเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็คลายเครียดกันได้ครับ ในการทำงานตลอดปีเราอาจจะมีเหนื่อยบ้าง มีท้อบ้าง มีสนุกบ้าง แต่ชีวิตคนเราชีวิตเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับการทำงานตลอดเวลา ชีวิตเรามีอะไรมากมายหลายอย่างประกอบกันนะครับ การทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราตั้งใจทำเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพ แต่ความสุขในชีวิตมันมีมากกว่าการทำงาน
ได้ยินบ่ว่าหั่นหญิง เจ้านายบอกว่าให้ไปออกกำลังกายแน่เด้อ หมู่เธอน่ะไปแน่เด้อ อย่าปล่อยให้อ้วนเด้อ จากนั้นก็เป็นการถ่ายรูปร่วมนะคะ กับพนักงานและก็ทีมฝ่ายบริหารจ้า และขาดบ่ได้เลยก็คือเรื่องของธีมงานที่จะจัดกันในงานปีใหม่นี้นะคะ โดยธีมงานปีนี้เป็น Proud to be in trend In trend ของแต่ละคนบ่คือกันเนาะหญิง แต่งโตมาบัดนี้ก็เป็นยำรวมมิตรเลยแหละ แค่คิดก็ม่วนแล้วหญิง
กิจกรรมต่างๆ เนี่ยทำให้คนทำงานร่วมกัน แล้วก็สามัคคีรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ
ซึ่งมันก็ทำให้ฉันได้ทำความรู้จักและพูดคุยกับคนอื่นๆ ที่อยู่ในองค์กรเดียวกันด้วย
เตรียมรอชมกิจกรรมสนุกๆ ของบริษัทฉันกันเลยเด้อปีนี้หญิง